นี่ส่วนนี้เขียวแบบธรรมชาตินะครับ <coughs> นี่ ของเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ เป็นปุ๋ยหมักของเราก่อนที่ ก่อนจะปลูก มะเขือเทศครับ กับถั่วฝักยาว พื้นที่เล็กๆซองเดียวครับซองละ ซอง ละยี่สิบห้าบาท ได้ทั้งหมด ตั้งห้าสิบหก หลุม วันนี้ฝนไม่ตกอะ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขและ
ความปรารถนาคิดการใดขอท่านสมหวังนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
นี่ส่วนนี้เขียวแบบธรรมชาตินะครับ <coughs> นี่ ของเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ เป็นปุ๋ยหมักของเราก่อนที่ ก่อนจะปลูก มะเขือเทศครับ กับถั่วฝักยาว พื้นที่เล็กๆซองเดียวครับซองละ ซอง ละยี่สิบห้าบาท ได้ทั้งหมด ตั้งห้าสิบหก หลุม วันนี้ฝนไม่ตกอะ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขและ
ความปรารถนาคิดการใดขอท่านสมหวังนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ